อันนี้คือเล็บเสียนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สักครู่ค่ะลูก อันนี้ถ้าเล็บส่วนไหนที่มันเสียตัดออกให้หมดนะคะ เลี้ยงใหม่ พวกนี้คราบนี่คือขูดออกให้หมด
แม่จะตีตีอยู่เนี่ยก็เอาก็
แล้วก็เอาวิกใส่นะคะ